กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่ตุ๋ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะผมยินข่าวว่าแม่ตุ๋ยนี่ เพิ่นมีโชคมีลาภมาเป็นสิบๆงวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมเราทงนี่ผมยินเป็นเทื่อแรกเป็นครั้งแรกเป็นงวดแรกที่ติดตามไปฝาก เอฟ ซี เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สิได้เลขสองตัวหรือสามตัวเนาะครับ เพิ่นว่า แม่ตุ๋ยนี่เป็นภูมิเจ้าที่เก่าครับท่านผู้ชมเนาะอยู่ทงไฮ่ทงนาพุ่นล่ะครับอยู่ทงไฮ่ทงนาของแม่ตุ๋ยเนาะครับท่านผู้ชม มาเข้าฝันบอกเลขครับงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะไปรับชมรับฟังกับคุณแม่กันครับนั่งทาอยู่ พุ่นล่ะครับเถียงหน้าพุ่นล่ะครับไปรับชมกันครับ
อ่าสวัสดีครับ คุณแม่ตุ๋ยกาสวัสดี
ครับสวัสดีครับแม่ตุ้ย
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ แม่ตุ๋ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
โอ้คุณแม่ถือมาต่อๆกันสิบงวดซ้อนบ่ครับ
มันก็บ่ได้สอนมันก็สิมันก็ได้ได้กันอยู่แต่ว่าบอกกูมันก็บ่ค่อยซื้อนะแต่ว่าสิหูบักน้องมาซะบ่
งวดไหนก่อนที่คุณแม่มาถือทั้งล่างทั้งบน
หวดอันมันออกอีหยังหนอก็กระดุม
แปดเจ็ดสามกับเจ็ดสามนั่นบ่
เออเก็ดเก็ดสี่กับอันอีหยัง
อ๋อ
แปดสี่บันบ่
โอ้แสดงว่าถืออยู่เรื่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแสดงว่าคุณแม่เพิ่นก็มีโชคมีดวงถูกอยู่เรื่อยเพราะว่า
อันนี้อยู่มันบ่ได้ซื้อมันบ่ได้ค่อยซื้อนะ
อยู่นี่ อันนี้แม่ อันนี้อยู่เขาเอิ้นหยังก็แม่นี่
ใจ
อยู่นี่นี่
นี่กุดออกอ่ะ
กุดอ้อห่างจากบ้านกุลาดประมาณ
จะมันเท่าไรเดียวบ่ฮู้
สี่
สอง
จัก
ฮัลโลสี่ฮัลโล
สองกิโลสามกิโลเนาะ
ประมาณนี้ครับมัน
แต่
แม่น
นอนอยู่
ว่าเพนนอนอยู่คล้ายๆว่ามันเป็น
เป็นหัวหน้าเก่าครับ
โอ
หัวหน้าเก่าแต่พอแต่แม่อยู่
้
เออ
มา
อืม
แต่พอ
อยู่นี่ก็
ครับ
แต่แม่เพิ่นอยู่
สิบกว่าปีแล้วครับสิบกว่าปีแล้ว
โอ้
บ่แม่นสิบกว่าปีแล้วมันยี่สิบกว่าปีแล้วแม่
เออ
ยี่สิบกว่า
แม่
อืม
ปี
ต้นได้เจ็ดสิบ
ครับ
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสามแล้วเจ็ดสิบสามสิบสี่สิเข้าแล้วจักเหิงบ่เหิงล่ะ
มันเป็นป่าเนาะ
ครับ
เอ้า
เป็นหัวร้อนเก่า
เอาแม่งวดนี้ฝันว่าจังไดก็แม่
หน่วยก็ยังว่าฝันไปอันนั้นฝันมือเด็กออกนั่นล่ะ
โอ้มือวันที่
คันคันเออคันแม่นมันคิวนั่นคิวเออมือเด็กออกคือมือนี้ยามมื้อแรงมาหันฝันน่ะก็ฝันฝันนั่นน่ะคือฝันสิเป็นสามหกเก้าหกไปจังซั่น
เป็นหยังว่าสามหกเก้าหกแม่
จังว่า
ฝันฝันว่าได้สิ่งได้ของหรือฝันว่าเห็นจัง
ฝันว่า
ผู้เฒ่าผู้แก่บ่
เขาเจ้าเอาของมาให้อยู่เฮือน
โอ้
แต่ว่าเฮือนหลังเฮือนหลังนั้นบาดนี้ มันพัน เขาเจ้าก็อยู่ไกลๆกันหั่นล่ะเขาอยู่ไกลๆกันหั่นล่ะแต่ว่าเขาเอาของมาให้อยู่เฮือน
ครับ มาให้อยู่เฮือนหลังนี่บ่ครับหรืออยู่ในในบ้านโอ้ในบ้าน
อยู่เฮือนในบ้านนั่นล่ะหนึ่งหกสามบ้าน
อ๋อ บ้านเลขที่หนึ่งหกสาม
บ้านอยู่บ้าน
แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้บ้านเลขที่หนึ่งหกสามแม่
บ้านหลังนี้ตัวนี้ไปขอบ้านเพิ่นว่าคันให้นี่
แม่ถือว่า
ขอมาให้หมอหนอง
ถือว่าแม่ว่ามักเป็นหกสามหรือว่าเก้าสามจังซี่เนาะ
มันสิขึ้นไปจากสนะ
เพิ่นเอาหยังล่ะแม่มาให้ เอาเนื้อเอาไขหรือว่าเอาสิ่งเอาของ
คนเอาของ เออ เอาของมาสู่กิน
โอ้เอาของมาสู่
เอามาให้กิน
โอ้เป็น
กิน
เอามาให้อยู่เฮือน
เป็นอาหาร
อาหาร
เออเป็นเป็นแบบอาหารแต่กี้อัน
เนาะมาสู่กิน
มือมือหวยออกเลย
เออหวยออกแต่กี้
วันที่สิบหกเลยขึ้นวันที่สิบหก
แต่กี้แม่แม่มาอยู่บะอยู่นี่นอที่แรกนั่น
ครับ
บ้านนี้อันที่แรกนั่นอยู่อยู่บ้านดังนั่นบ้านนี้มันมีมีเด็กน้อยมาอยู่น้ำสองคน
อยู่บ้าน
แต่ว่าบอกอันแต่กี้มันออกมันออกเด็กเป๋าเนาะออกอยู่เรื่อยเนาะ
ครับแมน
เด็กเป๋าอันแต่สิบเอ็ดนั่นแห้งเต็มคักอันชุดอันแต่ผุนอยู่บ้านมันนี้
แมน ครับ
มันมีเด็กน้อยสองคนมีผู้ชายผู้หนึ่งมีหญิงผู้หนึ่งแต่ใบแม่บ่ได้เลี้ยงมาขออยู่น้ำมาอยู่บ้านนี่แต่ว่ามันบอกเด็กคู่หวดคู่หวดแต่บอกถูกคู่หวดบาดนี้แต่ว่าแม่บ่ได้เลี้ยงหยังแต่ที่แรกนั่นเลี้ยงอยู่ให้กินกล้วยกินกินน้ำน้ำแดงนั่นให้
เล็กหน่อยบ่ครับ
โอ้บอกบอกง่ายๆคือเป็นกุมารทองจังซี่บ่แม่
กินอยู่ จากสิแม่นมาขออยู่น้ำมันเป็นแบบว่ามัดผมจุกแต่กี้แม่
โอ้ยกับกุมารทองอะไร
กุมารทอง
ทองกุมาร
เออ
แนวนั้น
ทองครับกุมารทอง
บาดนี้มาอยู่มาอยู่อยู่สี่ห้าปีบอกมาอยู่นำแม่บาดนี้มันว่า
อืม
บอกเลขจะมันบอกหวดนั่นแม่กระดุงเนาะหวดนั่นบอกระบาดนี้อัน
ครับ
อันลูกสิสิหนีสะก่อนได้ว่าฉันว่า
โอ
มันก็พากันย่างน้ำหลังกันไปแต่เด็กน้อยสองคนย่างน้ำหลังกันไปบาดนี้
้
แม่ก็เลยว่ามันสิหนีเด้อเด้กุมารทองคืออันเป็นกุมารทองไปขออยู่น้ำลูกสาวคือว่า
โอ
หรือมันจังได้ นะไอ้โจ ไปอยู่ปุ่นคือซ้อมเมืองตอนนั้นไอ้จอยแล้วก็ให้กินน้ำแดงกล้วยให้กินอยู่ แต่ว่าแม่บ่ได้สนใจเรื่องเบอร์เรื่องอิหยังหนนา
ครับ
แต่กี้ชื่ออยู่แต่ข้าไม่ใหญ่เพิ่นอยู่นั่นชื่ออีหลีไม่ใหญ่สูอยู่นั่นเป็นทั้งเด็กหุ่นเลยถามว่ากันนี่ที
แต่ว่าหลังจากหันมากะแม่แม่ก็บ่ฝันเกี่ยวกับเพิ่นเลยบ่เด็กน้อยสองคนนั่น
บ่ บ่ฝัน
โอ้แสดงว่าเพิ่นไปอยู่นำลูกของคุณแม่เนาะ
จักไปอยู่ไสแล้วบ่ฮู้ตัวนั้นก็เห็น แต่ว่ามาอยู่เหิงเติบแหม
อืม โอ้เรามาอยู่เขามาอยู่ของโดนเติบอยู่
เออบัดนี้ว่า แม่ว่าสันอันผมสิหนีเด้อว่าสันผมสิหนีซะก่อนว่าสันว่าไปอยู่หม่องใหม่อันว่าจั่งซี้บอกว่าเออแม่ก็เลยว่า
อื ม
ไปก็ไปติล่ะว่าสันบ่ได้หูบ่ได้เลี้ยงอิหยังเนาะบ่ได้ให้กินอิหยังของบ่ฮู้
ครับ บ่แบบว่าแบบว่าบ่ได้รับเพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงเพิ่น
แม่นน่ะ เออของบ่ฮู้จัก
อ๋อ
มันบ่ฮู้
ก็แม่อันให้กล้วยให้น้ำแดงกินคุมื้อเพิ่นก็สิบ่หนีแหละเนาะ
แม่นน่ะ
แนวกุมารทองครับผมท่านผู้ชม
แต่ว่าบ่ได้เลี้ยงเพิ่นไว้เนาะ
บ
แม่น่
บ่ได้เลี้ยง
เอ้าเข้าเรื่อง เพราะว่ามันเข้าหนึ่งหันยังบ่ได้เข้าใจอยู่
บ่ได้เลี้ยง เอ
งวดนี้แม่ฝันว่ามีคนเอาของมาให้แม่นบ่
อ เอาของมาให้อยู่จะมันสิเป็นตัวไหนดีมันบ่ฮู้
เทิงของเทิงเอาเอามาให้อยากให้กินจังซี่บ่แม่
เอามาให้กินมาให้กินอยู่แต่ว่ากินเขาจะแต่งเป็นดาบเป็นหยังมาให้กินอยู่เฮือนอยู่กินก็กินน้ำเขาเจ้าอิ่มอยู่
ครับ
อันหวดบางหันนะเนาะมันออกบางหันดิมันออกบางหันนั่นฝันว่าเขาจะเอาของมาให้กิน
ครับ
ของมาให้กินระบาดนี่แม่ไปเก็บเห็ดน้ำเขาเจ้าแม่ว่าไรหวดบางหัน แม่ก็คิดว่าเด็กมันสิเป็นเด็กหยังก็คือจุดตะว่าให้มีเก็บว่าซั่น
อืม
ก็ได้แต่มื้อนั้นเนาะเด็กออกบัดนี้มันออกมาหันเก็ดศูนย์บานสิมาออกเก็ดหนึ่งก็ได้อยู่ได้
โอ้ไล่ไล่ไปอยู่
ได้อยู่เออได้ได้อยู่ มานี่คือว่าอันเจ็ดหนึ่งบาทนี่มันเคยได้
ครับ
ฝันเห็นลุงมันมอหนีจากเด็กนี่ก็ฝันไปในบัตร
ก็แม่นอีหลีเจ็ดหนึ่งอีหลี
แม่นเจ็ดหนึ่งอะไรฝันเห็นลุงเห็นลุงได้น่ะมันก็เป็นหวดที่แรกน่ะเนาะมันเป็นเจ็ดศูนย์บ้านนี้มาเจ็ดหนึ่ง
ครับ ครับ
บ้านนี้คือว่านี่ละขั้นบ่แม่นแม่นเจ็ดก็สิแม่นเจ็ดเจ็ดสองนี่ละนี่
ก็แม่นเจ็ดสองกับกับเก้าเก้า
สิได้กันไปนี่
เก้าสามหกสามบัตรเด็กที่
เอ
อ
อสิได้กันไปนี่ล่ะได้ดักกันไปนี่
ืม จะมีเจ็ดสองเด้อคุณแม่เพิ่นไล่มาเพิ่นว่ารักเพิ่นว่าแต่ว่า
เลข รักมันแต่ว่าสิมีเจ็ดอีกอยู่
แต่คุณแม่ตุ๋ยเพิ่นว่าเพิ่นจะฝันแม่นก็คือคืนหวยออก คือหวยออกมื้อนี้คือวันที่สิบหกกันหวยออกยามมื้อแรกมาคุณแม่ตุ๋ยเพิ่นก็มานอนฝันเลยแม่นบ่เนาะแม่เนาะ
ฝันแล้ว ฝันแล้ว
คืนของวันที่สิบ
ฝันละ
อืม
หกก็ฝันเลย
แม่น
ฝันแล้วยามมื้อแลงมาก็ว่าฝัน
ครับ
ก็ฝันว่า
อืม
จังซั่นละ
มีคนเอาเอาสิ่งเอาของมาให้กินเนาะแม่เนาะ
เออแต่ว่าหาจำไว้แต่มื้อนั้นจำแม่นแต่มื้อมื้อเด็กออก
ครับ
มันก็คืนมาหันฝันโหลด
อ๋อ
นั่นล่ะจำไว้เลยบาดนี้ก็บอกลูกอยู่ได้แต่กี้บอกอยู่บอกว่า อันอันนั้นในเด้อลูกเด้อจื้อผู้ไว้ในเด้อกูแฮงลงหน้าลงหลังว่าซั่น
อ้าวบัดนี้บ่หลงดอกเพราะว่ามันมีอยู่ใน YouTube ล่ะ
อันนี้ บาดนี้อันแม่งนั่นแม่งน่ะไม่นั่นเขาหูแม่นี่สามเทื่อ
ครับ
เทื่อสามนี่หูอยากตายนี่บาดนี้ขั้นขั้นดาวสำลีออกปั๊บนี่หมดนี่สิมาปั๊บเลยนี่มาหูนี่
อ๋อ โอ้ครับผม
มันเป็นอย่างมันจังมักจักกะเหลือ
บ่จักคือกันเนาะ
จะมาได้ จะมาได้เฮ็ดเพราะว่าจังซี่
อืม
ครับ
นี่นะเทื่อสามเขานั่น
ครับอืม
อ่ะ
ที่แรกน่ะก็เขาแล้วเอาน้ำมันได้ประโยชน์
ครับ
เขาว่าน้ำมันพืชโยดแม่กระเด็นมาหั่นเด้มันเขาอยู่หันไปซับหน่อใหม่
เอาน้ำมันพืชหยอดหูเลยบ่ครับ
เออแม่กระเด็นมาเถียงปั๊บแม่ก็มาเอาน้ำมันหยวดหยอดหั่นนี่หยอดบัดนี้หมอเขาว่าให้เอาอันน้ำมันหยอดประสาท
ครับ อืม เซาบ่ล่ะครับคุณแม่ โอ้
มันออกบ่ล่ะแม่
มันจักมันออกบ่ออกแล้วบ่ฮู้จักแต่ว่าหูมันยังอื้อๆอยู่
ครับ โอ้ครับครับครับ
มาเดือนหนึงเดี๋ยวนี้
คุณแม่ต้องใส่ยาหยอดหูเด้ออย่าไปเอาน้ำมันพืชใส่เด้อเนาะครับพ่อเทือง <laughs> ครับ
เออ แม่นเอายาหยอดหูเอา
เขาฮู้จักนี่เด้เขาละว่าหั่นขยอดอยู่หยอดหูว่าซั่นก็กระเด็นมาเขาก็
ครับ
อ๋อ
มาหยอดตูดแหน่ของอยู่เถียงหนอ
อืม ครับ
เพราะมันอยู่นี่มันบ่แม่นเหอะน้อยๆได้
ครับ
เอาแม่สรุปให้แน่บัดนี้ สรุปแล้วตัวเลขของงวดนี้แม่ว่าน่าจะเป็นบ้านเด็กที่แม่นบ่หนึ่งหกสามหรือว่าหนึ่งเก้าสามจังซี่บ่ครับ
สิแม่นไปจักกัน
แล้วก็เจ็ดสองกับแม่มักแม่นบ่
เออ แต่ว่าแม่คือมักเก็ดสอง
อ๋อ
แต่ว่าในใจเด้นี่มักเก็ดสอง
ครับในใจนะคุณแม่คิดมากเลขเจ็ดสองเพราะว่าศูนย์เจ็ดแม่บอกว่ามันสิออกมันก็ออกเจ็ดหนึ่งว่าสิออกก็ออกเนาะแม่เนาะ
อืมมันมัน มัน มันก็อันนี้ เอออันอันเมืองหันน่ะแม่ได้ได้อีดีอยู่มันออกมันออกเก็ดศูนย์เนาะคือเดียวนี่
ครับ
บ้านนี้ย่านมาเก็ดหนึ่งว่าซั่นก็แม่นอีหลีอะ
ครับ อ่าบัดนี้ได้มักเจ็ดสอง
บ้านนี้มันคือมักเก็ดสองไปซั่น
กับบ้านเลขที่หนึ่งหกสามหนึ่งเก้าสามเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะแม่เนาะ
ก็บ้าน แม่น
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อที่แบ่ง
มันเยอะนะ
ขอบคุณคร
ปัน
จ้า
ความฝันตัวเลขเด็ดไปให้พี่ให้น้องเนาะครับผมเนาะ
ับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
ครับผม
อันนี้ก็เป็นความฝันของแม่ตุ๋ยเป็นคลิปแรก
จ้า
ครับเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
งวดแรกที่พ่อเที่ยงมาติดตาม ตัวเลขกับคุณแม่เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลข
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่ตุ๋ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองแคปหน้าจอไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับท่านผู้ชมเลขสองตัวครับเลขสองตัวครับ สามหกสามหกครับแล้วก็เก้าหกเนาะครับเนาะเก้าหกกับสามหกครับท่านผู้ชม บ้านเลขที่ครับบ้านเลขที่แม่ตุ๋ยครับหนึ่งหกสามหนึ่งหกสามครับ แม่ตุ๋ยเพิ่นว่าเลขหกกับเลข เก้าเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวเดียวกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ หมุนลงมาจักหน่อยครับหมุนลงมาเป็นเลขเก้าจักหน่อยเอาหนึ่งเก้าสามนำครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เจ็ดสองครับเจ็ดสองนี่เพิ่นว่าน่าจะมาอยู่ครับท่านผู้ชมเป็นตัวเลขที่ชื่นชอบอีกตัวหนึ่งครับเพิ่นว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับเจ็ดสองนำจักหน่อยครับท่านผู้ชมติดๆไว้นำเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผมท่านผู้ชม สามหกเก้าหก หนึ่งหกสามหนึ่งเก้าสามกับเจ็ดสองครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่ตุ๋ยครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ